อยู่บริเวณสถานีห้าแยกลาดพร้าวและสถานีวัดพระศรีมหาธาตุครับ สำหรับเส้นทางสายหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะครับจะมีอาคารจอดและจรสำหรับให้บริการประชาชนอยู่สองสถานีนะครับ สำหรับการคาดการณ์ปริมาณผู้โดยสารนะครับสายหมอชิตสะพานใหม่คูคตนะครับในปีเปิดให้บริการ หนึ่งพันหกร้อยสอง นะครับจะมีจำนวนผู้โดยสารประมาณ สี่แสน ความถี่ สอง นาที สี่สิบ วินาทีนะครับในลูปในตั้งแต่หมอชิตถึงก็จะวิ่งด้วยความถี่ ห้า นาที ยี่สิบ วินาทีทั้งระบบครับผม
นะครับเข้าสู่พิธีเปิดให้บริการเดินรถโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีเขียว หมอชิตสะพานใหม่คูคตนั่นเองนะครับเราเปิดให้บริการเพิ่มอีกเจ็ดสถานีนะครับจากสถานีพหลโยธินห้าสิบเก้าหรือว่า เอ็น สิบแปด มาสู่สถานีคูคตแห่งนี้นั่นเองนะครับ
และให้บริการประชาชนอย่างนุ่มนวล นะนี่เป็นสิ่งที่เราคาดหวังนะครับประชาชนทุกคนคาดหวังวันหน้านายกอาจจะใช้บริการรถไฟฟ้าก็ได้ลมติดอีกนะถ้าจะต้องลด พี เอ็ม สองจุดห้า กันเราก็ใช่ไหม มันต้องลดมันต้องไม่ใช้รถทั้งหมดนั่นแหละมันถึงจะลดได้จริงๆกับประเทศไทยขอขอบคุณครับขอเปิด การเดินรถสายสีเขียวระยะที่ที่สาม ใช่ไหมในวันนี้ขอบคุณครับยินดีครับ
ขอขอบพระคุณครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีนะครับจะเป็นผู้แตะเพื่อเปิดประตูสู่การเดินทางเครือข่ายเราจะนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแตะบัตรเปิดประตูได้เลยครับ เอาละครับแล้วเราจะเปิดการเดินรถอย่างเป็นทางการในบ่ายวันนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับท่านนายกเชิญของท่านนะครับ แตะเพื่อเปิดประตูสู่การเดินทางเครือข่ายเราจะนับถอยหลังนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านนายกขออนุญาตนะครับให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพนะครับท่านนายกชูบัตรและปิดนิดนึงนะครับเราจะนับถอยหลังพร้อมกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์การเปิดนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแตะบัตรเปิดประตูได้เลยครับ เอาละครับแล้วเราจะเปิดการเดินรถอย่างเป็นทางการในบ่ายวันนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้นะครับท่านนายกเชิญทางด้าน บันไดเลื่อนฝั่งขวามือได้เลยครับ สำหรับสื่อมวลชนนะครับเชิญทางบันไดด้านหลังนะครับเพื่อขึ้นขบวน สองถึงสี่นะครับสองถึงสี่ส่วนท่านนายกรัฐมนตรีและคณะผู้บริหารจะอยู่ในขบวนที่หนึ่งนะครับตามหมายเลขบัตรที่ติดอยู่ที่บัตรของท่านนะครับ ครับอย่าลืมนะครับบัตรแรปปิดที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับใช้เป็นสัญลักษณ์การเปิดการเดินรถในวันนี้สามารถใช้ได้ทุกสถานีทุกเครือข่ายรถไฟฟ้าเลยเป็นแบบเติมเงินลงบัตรนะครับสร้างความสะดวกสบายกับพี่น้องประชาชนกับเครือข่ายการเดินทางครอบคลุมสามจังหวัดนั่นก็คือกรุงเทพมหานครสมุทรปราการและปทุมธานีนอกจากนี้ยังใช้ได้กับรถไฟฟ้าทุกสายเลยนะครับเติมเงินเท่านั้นซึ่งก็ใช้ได้ทั้งระบบเงินสดแล้วก็เติมเงินผ่านบัตรแรปปิด วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับอีกหนึ่งเส้นซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายแรกที่ไร้คนขับด้วยนะครับเป็นวันแรกสิ่งแรกของ สิ่งดีๆในวันนี้เลยสิบหกธันวาคมนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับดู
เรื่องสายสีอะไรสีอะไร
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่รถไฟฟ้า บี ที เอส หมายรถหมายเลขขบวนรถที่ เก้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นขบวนรถพิเศษที่จะนำทุกท่านเดินทางจากสถานีรถไฟฟ้าในการเดินทางประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงครับ อย่างไร้รอยต่อนะครับในวันนี้ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งที่พักอาศัยขนาดใหญ่ ไม่ไกลจากวัดสายไหม ขณะนี้รถไฟฟ้าหมายเลข เก้าสิบห้า ใช้ความเร็วประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เจ็ดสิบ เลยนะเนี่ย เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แก้ไขปัญหา
การให้ประชาชนได้ใช้ฟรีนะ รถไฟฟ้า บี ที เอส เราก็จะเปิดให้บริการภายในวันนี้นะครับ
แล้วก็ต้องไปให้ถึงเส้นทางที่ไม่ถึงไม่ถึงโอเค นี่ไปถามว่าพอต่อแล้วจอดหัวกับท้ายโอเค ตอนนี้ดีขึ้น แล้วทำยังไงมันจะไปตรงนี้ต่อได้
ครับ สถานีต่อไปนะครับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
มันจะต้องมีเครื่องวัดมีอะไรเปล่า
สถานีนะครับที่กำลังเข้ารถเป็นขบวนพิเศษไม่หยุดจอดที่สถานีครับ ขณะนี้ขบวนรถไฟฟ้านะครับ ได้เข้าสู่การเดินรถปกติแล้วนะครับ
พี่นกค่ะขอให้ท่านกดพูดเสียงดังนะคะ
โปรดทราบโปรดทราบ อันนี้กำลังผ่านสถานีพหลโยธิน ขอให้ผู้โดยสารระมัดระวัง
ไม่ ท่านอาจจะต้องตะโกนเลยค่ะกดตะโกนเลยค่ะ เอาไมค์จ่อปากนิดนึงค่ะ
ประกาศ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราผ่าน สถานีพหลโยธินนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเดินทางกับเรานะครับ แล้วก็มีอะไรมีปัญหาอะไรขอให้แจ้งมานะครับ ที่ยังไม่เรียบร้อยที่ยังต้องการให้มีการปรับปรุงก็พร้อมรับคำแนะนำคำแก้ไขนะครับ แล้ว ครับแล้วถ้าไม่ขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ